สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่องทรูเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับถึงเวลาสองทุ่ม วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นก้องเมืองไทยศิษย์กำนันชีรวัฒน์พบกับธนันดีเสเล็กสอสีทอง พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นเจ้าสันเกียรติชัยวัฒน์พบกับทางด้านสิงห์ศึกศักดิ์อนุภาพพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ คู่ที่สามคู่รองของคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเพชรบางแสน สบุญเยี่ยมพบกับท่านเพชรบางหิน ลูกพญาไกรภักดี พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ และคู่เอกของรายการรอบแรกนี้ก็จะเป็นโล่เงินสอสมหมาย พบกับท่านศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซด์ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ โล่เงินเคยชนะมาและวันนี้ต่อให้ปอนด์หนึ่ง นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอปพลิเคชัน สองสี่ หลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ พร้อมๆที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ แอปพลิเคชัน สองสี่ ที่ตรงนี้นะครับราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาทเปิดให้เราเราตัวบังทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับราคาเรทมวยนะครับ เปิดมาก่อนชกเป็นอาทิตย์เลยรายการศึกมวยวัน ช่องเจ็ดสีช่องสามออมน้อยเปิดมาก่อนชกสองวันสามวัน และทุกวันที่มีมวยราคาเรทเปิดมาหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปดูเราเข้าไปศึกษาเข้าไปจดข้อมูลไว้ นำมาเปรียบเทียบกับข้อมูล ก่อนการชกราคาสดๆจากขอบเวที ไหลต่อไหลลองไปทางไหนเราจะรู้เราเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้แอปพลิเคชันสองสี่ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นก้องเมืองไทย ศิษย์กำนันธีรวัฒน์ตัวนี้หนักแรงทุกลูก ประเภทนอกได้ในดีเข่าในเหนียวหนึบ ส่วนคู่ชกคือดีเซเล็กสอสีทองตัวนี้หลากหลายมั่นคง ใกล้เคียงกันมากครับคู่นี้แต่ผมก็ยังชอบไปที่ ดีเซเล็กสอสีทอง เข้าไปก่อนได้เปรียบครับราคาไหล ก็ตกตัวบางทุนเอาแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ อย่าลืมนะครับคู่แรกคู่เปิดหัวเข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวบางทุนผมชอบไปที่ดีเซเล็กสอสีทองนะครับ คู่ที่สองครับเจ้าสันเกียรติชัยวัฒน์พบกับธนันสิงห์ศึกคู่นี้ใกล้เคียงกัน เจ้าสันก็หนักแรงการที่ซ้อมเยี่ยมสิงห์ศึกก็ไม่ต่างกันครับใกล้เคียงกันมากแต่ผมก็ยังชอบไปที่เจ้าสันหน้าลงทุนรองครับวันนี้ มวยมีโอกาสพลิกไปพลิกมาสูงมากพลิกมาเป็นต่อก็ตัวบางทุนเอานะครับและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วย คู่ที่สองรองไปที่เจ้าสันเกียรติชัยวัฒน์ มาดูคู่ที่สามครับเพชรบางแสนสบุญเยี่ยม หรือเจ้าแสนศักดิ์สบุญเยี่ยมซ้ายหนักแรงเขาเกม ทีนี้ซ้อมอยู่สสมหมายนะครับทีนี้เขาเกมหนักแรงมากเสียเปรียบรูปร่างนิดนึง ได้หนาแต่ว่าเสียเปรียบด้านความสูง เพชรวังหินลูกพญาไกรภักดีหรือเจ้าเพชรวังหินปอเพชรไข่แก้วตัวนี้ก็แข็งแกร่งหนักแรงสูงยาวแต่ผมมองว่าความมั่นคงเป็นรอง วันนี้เป็นทีเด็ดนะครับเพชรบางแสน สบุญเยี่ยมหรือเจ้าแสนศักดิ์สบุญเยี่ยมซ้ายหนักแรงมากกระดูกดี ผมมองว่าวันนี้เป็นทีเด็ดตัวที่สองเลยนะครับเพชรบางแสนสบุญเยี่ยม มาดูคู่ที่สี่ครับเพียงรายการโล่เงินสอสมหมายกับทางด้านศิลาเงิน คู่นี้โล่เงินเคยชนะมาวันนี้ตอบหนักให้ปอนด์หนึ่ง ต้นๆกินโล่เงินยากนะเพราะว่าหนักแรง โดยเฉพาะซ้ายเนี่ยหมัดหนักศอกคมเข่าในแข็งแกร่งและมีทีเด็ดอยู่ในตัวศิลาเงินก็หนักแรงแต่ผมมองว่าความต้านทาน กระดูกความแข็งแกร่งแรงความมั่นคงเป็นรองวันนี้ผมชอบไปที่โล่เงินสอสมหมาย มีลุ้นตลอดเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นดีเซลเล็กซอสีทองเข้าแล้วอีกลำบอกตัวบางทุนนะครับ คู่ที่สองรองไปที่เจ้าสันเขตชัยวัฒน์มั่นคงหน้าลงทุนรองพลิกมาเป็นต่อก็ตัวบางทุนเอา คู่ที่สามครับเพชรบางแสนและเจ้าแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมหนักแรงกระดูกดีไล่แขนเก่งคมทุกลูกวันนี้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับปิดท้ายรายการโล่เงินวันนี้ต่อปอนด์หนึ่งต้นๆไปก่อนแน่นอน เข้าแล้วบอกตัวบางทุนนะครับแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ